อ่ะตอนเด็กๆก็
สำหรับหลาย ๆ ท่านรอยสักคือศิลปะ แต่สำหรับน้องกาย K6Y มันคือไดอารี่บนผิวหนังครับ
แต่ขอไม่เป็นตำนานละกัน
ใช่ครับและนี่คือน้องกาย K6Y ของเรา น้องกายมาสักกับเราหลายรอบแล้วครับ ทยอยเก็บเป็นงานมินิมอล เก็บจนตอนนี้เป็น full sleeve ไปแล้วครับ เริ่มจากลายเส้นเล็ก ๆ เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ตอนนี้จากแขนซ้ายกำลังขยายไปแขนขวา
นี่จะเอามินิมอลทั้งแขนเลยใช่ไหม
<laughs> ครับมินิมอลเดี๋ยวรวมกันมันกลายเป็นเยอะเองมาหาพี่วินไม่มีทางตัวโล่งแน่นอนบอกเลย
จากมินิมอลเป็น full sleeve เลย
เออเป็นมินิมอล full sleeve ไปแล้วอะ
ดีองได้องได้เอานี่คุณวินหมดเลยครับ
ลามไปฝั่งนู้นแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ทุกครั้งที่มาสักกายจะทำการบ้านมาเสมอครับ พร้อมเล่าเรื่องราวเบื้องหลังรอยสักแต่ละลาย เขาจะปรึกษาช่างวินทุกจุดเลยเพื่อให้การจัดวางเหมาะสมตามตำแหน่ง บางลายถูกปรับเพิ่มเพื่อให้เหมาะสม บางลายถูกลดทอนเพื่อไม่ให้โดดเกินไป ทุกจุดทุกลายคือความทรงจำที่เขาเลือกเก็บไว้ครับ และทุกฝีเข็มของช่างวินก็เรียงร้อยให้ออกมาตามที่เขาตั้งใจ มินิมอลไม่ได้แปลว่าน้อย แต่มันคือการเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่มีความหมาย กลายเป็นหนึ่งใน Rapper ไม่กี่คนที่เลือกเล่าเรื่องราวผ่านรอยสักแบบมินิมอล และนี่คือเส้นทางของเขาที่ยังมีเรื่องเล่าให้เล่าต่อได้อีกแน่นอนครับ ถ้าคุณมีเรื่องราวที่อยากบันทึกเก็บไว้ทักหาเราได้เลยครับ KnockKnock Tattoo Studio